สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีปัญหามาแนะนำอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ Setup ของตัว Ragnarok นะฮะสำหรับปัญหาที่วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ก็เป็นตัวหัวข้อ Graphic Setting นะครับ หรือ Screen Size นะฮะที่คลิกมาแล้วแล้วมันไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ เป็นว่างๆเปล่าๆนะครับ วันนี้เรามีวิธีแก้ครับ ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่หัวข้อSetup ของตัว Ragnarok นะครับ จากนั้นให้ทำการคลิกเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วเลือกหัวข้อ Property นะครับ จากนั้นมาที่หัวข้อ Compatibility นะครับ แล้วหา Run Compatibility Troubleshooter นะครับหัวข้อนี้นะฮะ ให้คลิกเข้าไปครับ การคลิกเข้ามาครั้งนี้คือเราจะให้โปรแกรม Windows ตรวจสอบนะครับว่าตัวโปรแกรมนี้นะครับสำหรับ Setup เนี่ยใช้ Windows ตัวไหนที่จะเหมาะสม และเป็นการซ่อมนะครับ ซ่อมโดยโปรแกรม Windows นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกหัวข้อ Try Recommend Setting นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ ให้เรา test โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับมันจะขึ้นหัวข้อ Test the Program นะฮะ ถ้าเราสังเกตที่ตัว Setting Apply to Setup นะครับ ตัวโปรแกรมจะเลือกเวอร์ชันนะครับ ที่เหมาะสำหรับตัว Setup นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Windows 8 นะครับจากนั้นเราคลิกเข้าไปครับ พอคลิกเข้าไปแล้วตัว Setup นะครับ มันจะโชว์ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับนี่นะครับ มันจะมีหัวข้อให้เราเลือกแล้วครับ หลังจากเราซ่อมเรา test โปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ พอเรา test เสร็จแล้วเราก็คลิก next นะครับ จากนั้นก็เลือกตอบหัวข้อ yes save นะครับเป็นหัวข้อนี้ครับ กระบวนการนี้จะเป็นการแบบว่าตรวจสอบของ Windows นะครับ แล้วก็เช็คการตั้งค่าของเรานะฮะที่เราตั้งค่าไว้นะครับ นี่นะฮะพอหลังจากนั้นเรามาที่หน้านี้เราก็จะเห็นว่าเครื่องหมาย จะขึ้นเครื่องหมายสีเขียวนะครับเป็นการการันตีว่าโปรแกรมใช้ได้นะครับ ส่วนสำหรับใครที่ขึ้นเป็นกากบาทนะครับ เป็นสีแดงๆนะ มันจะโชว์ว่าโปรแกรมที่เราเซตเมื่อกี้เนี้ยยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะพอหลังจากนั้นให้เราเข้าเช็คที่ตัวเกมนะฮะว่าเราเข้าได้ไหมนะฮะนี่นะฮะโปรแกรม Anticate นี่ก็รันปกตินะครับ ไม่ขึ้นข้อความอะไรแล้วนะฮะโอเคนะฮะสำหรับวิธีแก้ปัญหาวิธีนี้นะสำหรับคนที่มองไม่เห็น setting นะครับ แล้วก็แบบว่าเป็นวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งครับที่ง่ายๆนะฮะโดยการให้โปรแกรมของ Windows ซ่อมตัวSetup นะครับสำหรับคนที่ไม่มีขึ้นข้อความอะไรเลยนะฮะโอเคครับ ก็น่าจะช่วยเพื่อนๆได้นะครับสำหรับวิธีนี้นะฮะขอบคุณสำหรับการกด Sub กด Like ครับ